ครั้งนี้เราก็มาทำมือกันนะครับ ต่อจากคราวที่แล้ว โอ้หมุนมั่ว ก็ มาทำให้ช่วงปลายแขนตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยม นะครับ โดยการ ไป edit mode เลือกโหมดจุด เลือกจุดข้างบนทั้งหมด กด S Z ศูนย์ นะครับ เพื่อสเกลแกน Z ให้เป็น ศูนย์ ตรงนี้เหมือนกัน S Z ศูนย์ อันนี้ล่ะ S Z ศูนย์ โอเค เสร็จแล้วทำการ S Z ย่อลงมาให้มันเรียวๆแบบนี้นะครับ ให้แต่ละช่องเหมือนกับจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ อันนี้จะสเกลให้เป็นตรงๆนะครับ น่าจะเป็นแกนดูจากตรงนี้นะครับ S Y ศูนย์ นี่เช่นเดียวกัน S Y ศูนย์ S Y ศูนย์ S Y ศูนย์ โอเคนะครับ เสร็จแล้วไปกดเลขหนึ่งนะครับ กด G แล้วก็ move ให้ตรงนี้ เป็นแนวตรงๆหน่อย โอเค ก็เริ่มทำโดยผมจะเริ่มทำจากนิ้วกลางนะครับ ทำนิ้วนิ้วเดียว แล้วก็ duplicate ไป อันนี้ก็เป็นโหมด Face แล้วก็ เลือกนิ้วกลาง ผมจะกด Shift D duplicate ออกมาก่อนนะครับ กดเลขเจ็ด เอ๊ะ เมื่อกี้ duplicate แล้วมันขยับเราไม่ตรงนะครับ กด G แล้วขยับให้มันตรงๆขึ้นกลับมา ประมาณนี้ เสร็จแล้วกดจุดเพื่อโฟกัสนะครับ ดูสิว่าตรงไหมเนี่ย ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ โอเค ก็น่าจะได้ละ กด E นะครับ Extrude ออกไปให้ยาวๆ โอ้ เมาเพี้ยนนะครับ กดเลขเจ็ด กด G แล้วก็ move กลับมานะครับ เมื่อกี้อาจจะยาวเกิน กด S ย่อให้ปลายนิ้วเล็กๆนะครับ กดเลขหนึ่ง อืม เมื่อกี้ Extrude เรามันเลยชี้ยาวไปตาม แกนนี้ กด G แล้วก็ดึงลงมานะครับ กด R rotate ให้ปลายนิ้วมันเฉียงแบบนี้ โอเค เสร็จแล้วกด Ctrl R แล้วก็ตรงนี้ใส่ เส้นเพิ่มประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นช่วงข้อ ข้อนิ้วแรกนะครับ ที่เป็นโป่งๆใหญ่ๆ ให้เรากด K เพื่อเพิ่มเส้น เออ จะเป็นยังไงนะ อ่ะ ลอง กด K นะครับ กด K ตัดแบบนี้ คลิกเมาส์ขวาแล้วก็เลือกตัดแบบนี้ต่อ เสร็จแล้วกด enter นะครับให้ได้แบบนี้ เสร็จแล้วกดเลขเจ็ด แล้วขยับเส้นนี้กด G ถอยหลังมาหน่อยนึง ขยับเส้นนี้กด G ถอยหลังมาหน่อยนึง เส้นนี้กด S เพื่อย่อลงเล็กน้อย กดเลขหนึ่ง กด G ยกขึ้นมานิดนึงนะครับ ให้ข้อมันปูดๆแบบนี้นะฮะ จะได้มีรายละเอียดเพิ่มขึ้น เสร็จแล้วกดเลขหนึ่ง กด Z เลือก wireframe มาขยับให้นิ้วมันมี dynamic มีความโค้งนะครับ นี่ใช้โหมดจุด จุดนี้กด G ขยับขึ้น กด อันนี้กด G ขยับลงนะครับ อันนี้ จริงๆควรจะมีอีกสักข้อหนึ่งตรงนี้นะครับ Ctrl R ใส่ข้อเพิ่ม เสร็จแล้ว กด G อันนี้ขยับขึ้น อันนี้ขยับลง นะครับ แบบนี้มันก็จะได้ มีความโค้งมนบ้าง นะครับ นิ้วจะได้ไม่แข็งเกินไป โอเคนะ เสร็จแล้วเราก็กดเลขเจ็ดมา duplicate นะ กด อ๋อ เดี๋ยวขอขยายมือ จริงๆ มือน่าจะกว้างกว่านี้นะครับ กด Ctrl R ใส่เส้นเพิ่มประมาณแถวๆนี้ อันนี้กด S Y ขยายขึ้นนิดนึง นะครับ โอเค อันนี้ก็ Shift D เอามาวางแถวนี้ กด S ย่อลงนิดนึง แล้วก็ S แกน X ให้สั้นลงนิดนึงนะครับ กด G มาวางแถวๆนี้ ดูแล้วน่าจะขยายมือให้กว้างขึ้นได้อีกนะฮะ S Y โอเคฮะ อันนี้ duplicate ชิ้นนี้ต่อ Shift D มาวางตรงนี้ Shift D มาวางตรงนี้ กด S X กด G อืม เดี๋ยวขอขยายเลือกจุดแถวๆนี้ กด G ขยายมา อันนี้กด G ขยับมาหน่อยนึง โอเค ก็น่าจะ แบบนี้นะครับ ไป solid อ่ะเดี๋ยวเราลองเชื่อมกันดูนะครับ ตอนที่เชื่อมให้เป็นโหมด face เลือก face นี้ face นี้นะครับ แล้วก็เลือก face ฝั่งนี้ ที่มันน่าจะเชื่อมกันได้ เสร็จแล้วคลิกเมาส์ขวาแล้วเลือก bridge bridge face นะครับทำแบบเดียวกันกับตรงนี้ อาจจะเลือกยากนิดนึง ถ้าเมื่อกี้ใครเว้นช่องว่างไว้น้อยเกินก็จะเลือกยากนะฮะ bridge face โอเคนะครับ เราจะได้แบบนี้มา เสร็จแล้ว Ctrl R เพิ่มเส้น ตรงนี้ Ctrl R เพิ่มเส้นอีกที่ตรงนี้นะครับ เพื่อเดี๋ยวเราจะ extrude ตรงนี้ให้เป็นนิ้วโป้ง เลือก face นะครับ เอาเป็นสาม face นี้นะครับ ให้ไปกด เลข เจ็ด แล้วก็กด G move ออกมานิดนึง กด R rotate ให้เอียงฝั่งนี้เล็กน้อยนะครับ กด G move มาเล็กน้อย แบบนี้นะครับ ตรงนี้เราก็กด E extrude ออกมานิดนึง แล้วก็ทำให้เป็น circle นะครับ แบบนี้ กด S ย่อลงเล็กน้อย กด S ย่อลงอีกนะครับ เสร็จแล้วกดเลขเจ็ดเป็นยังไงวะ กด E แล้วก็ extrude ออกมา กด S ย่อลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนิ้วโป้ง เอ่อ กดเลขเจ็ด กด R rotate แนวนี้นะครับ กด G ขยับมาแนวนี้ ให้มันชี้มาทางทิศเดียวกับตัวมือนะ นิ้วทิศเดียวกับนิ้วอื่นๆ กดเลขเจ็ด แล้วก็อาจจะต้องมาขยับพวกนี้ให้มือมันอาจจะต้องกว้างกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่กด Ctrl R ใส่ข้อนิ้วโป้งเพิ่มก่อนนะครับ อันนี้เป็นโหมด Edge อยู่ กด Alternate และคลิก Edge นี้ กด S ขยับ สเกลให้เล็กลง เล็กไปมั้งครับ เดี๋ยวอาจจะต้องสเกลไปนิ้วโป้งให้เล็กลง ก็เลือกจุดปลายนิ้วโป้งทั้งหมด สเกลให้เล็กลงนะเออเดี๋ยว undo ก่อนดีกว่า ปลายนิ้วโป้งเนี่ยตรงนี้คือเล็บข้างบนนะครับ หันให้หันหน้ามาด้านข้างกับของมันแบบนี้ให้เป๊ะๆเลยนะครับ กด Z แล้วก็ไป wireframe ตรงนี้ก็เป็นด้านข้างแบบเป๊ะๆ ตรงนี้คือปลายเล็บด้านบน เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็กด G กด G กด G นะฮะ ให้ให้นิ้วมันแลเป็นโค้งๆแนวนี้นะฮะ ถูกไหมเนี่ยแลมันจะเป๋ไปหน่อยหนึ่งขอ undo เอ ใช้ หันหน้าให้ มัน นิ้วมันเป๋ๆฮะ กด S scale ให้เล็กลงกด G แล้วก็ยกขึ้นนิดนึงดีกว่านะประมาณนี้ให้นิ้วโป้งเชิดเชิดขึ้นนะครับ แล้วก็เลือก Edge กด Alternate เลือก Edge นี้กด R rotate ให้มันหันหน้า มาทาง เป็นขนานขนานกันแบบนี้นะครับ กด R หันหน้าให้ขนานขนานกัน โอเค ทิ้งไว้ก่อนแล้วกัน หรือว่าเราลองเช็คที่ subdivision ดู ว่ามันพอได้ไหม กด overlay ออกนะครับ มันก็น่าจะพอได้อยู่ นะครับ รู้สึกว่าปลายมืออาจจะเล็กเกิน เราก็ เอา overlay กลับคืนมา แล้วก็ ปิด subdivision นะครับ อาจจะต้อง ไป wireframe เลือกจุดทั้งหมด แถวๆนี้ แล้วก็ สเกลให้ใหญ่ขึ้นเล็กน้อย กดเลขหนึ่งสิ กด G ขยับลงมาหน่อย กด Alternate เลือก Edge นี้นะครับ แล้วก็กด G ถอยหลังไปหน่อยให้มันแลมีความเข้ากันนะครับ ตอนแรกมันแล มีมุมหักอยู่แถวๆนี้ กดเลือกตรงนี้ กด S scale ให้เล็กลงนิดนึง กด G อาจจะถอยหลังมาแถวๆนี้นะครับ ก็น่าจะพอได้ Overlay ออก ทดสอบดู นะครับ ตรงนี้เราอาจจะมีปัญหามือมักจะเล็กเกินไปนะครับ อันนี้ถ้าอยากจะให้นิ้วมันบวมๆมาชิดๆกันหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเด็กๆนี่อาจมือจะ มือจะไม่ค่อยเรียวมากก็ เราก็เลือก อ๋อเลือกเป็นโหมด wireframe เลือกทั้งหมดแล้วก็กด alternate S นะครับ alternate S คือทำให้มันบวม alternate S แล้วก็ บวมขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับผม ลองมาพิมพ์เพิ่มสิจุด ศูนย์ศูนย์สอง จุดศูนย์ศูนย์สาม อืมจุดศูนย์ศูนย์สามน่าจะกำลังดีนะครับ นิ้วจะได้ บวมๆมานะ ลองสเกลแกน Y เพิ่มขึ้นนิดนึง นะครับ มือจะได้ไม่เล็กเกินไป หรือว่าสเกลทั้งหมดเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง โอเคนะครับ ผมก็ได้ประมาณนี้ อันนี้รู้สึกแขนตรงนี้จะเล็กลง เอ้ย สั้นเกินไปละ เราก็เข้าโหมด wireframe ขยับแขน จี เอ็กซ์ นะครับ ให้ยาวๆ จี เอ็กซ์ นะครับ ก็ เสร็จแล้วเรามาใส่ Edge Loop ตรงนี้เพิ่มขึ้นหน่อยหนึ่ง Control R Edge Loop ตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วไปที่ Sculpt Mode กด G เป็น Grab นะครับ แล้วก็อาจจะมาจับให้ตรงช่วง หัวไหล่มันกลมๆนะครับ นะครับ ให้มันแล มีความกลมๆ โค้งๆกลมๆนะ โอเค ทดสอบ อย่าลืมกด Control S เพื่อเซฟไว้ด้วยนะครับ ตอนที่เซฟเนี่ย อย่าเซฟตอนเปิด Subdivision ให้เซฟตอนปิด Subdivision จะดีกว่า โอเค ก็ได้ประมาณนี้ นะครับ เรา <coughs> มาใส่รายละเอียดที่ขาเพิ่มหน่อยนะครับ ตอนแรกมันขาลีบเกินนะ ก็ ใส่แบบนี้ กดเลขหนึ่ง Alternate แล้วมาคลิกที่ออกเป็นโหมด Edge Alternate คลิกที่ Edge นี้นะครับ สเกลให้ใหญ่เพิ่มเล็กน้อย แล้วก็กด G เอียงมาด้านนอกเล็กน้อย หรืออาจจะขึ้นไปด้านบนเล็กน้อยนะ ขาได้ใหญ่ๆเล็กน้อย ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน ไอ้เครื่องมือสเกลนี่มัน งงมากเลยฮะ มันสเกลลำบากมาก ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันใช้ยังไง อันดูก่อน อืม น่าจะโอเค อันนี้ใช้ Sculpt Tool Sculpt แบบนี้นิดนึง นะครับ ตรงนี้จัดเส้นให้เป็นระเบียบ คราวที่แล้วมาดูก็รู้สึกขามันจะฟีบเกินนะครับ ก็เลย เออ แบบนี้หน่อย ให้มันใหญ่ๆหน่อยหนึ่ง ไม่ฟีบเกินไปนัก นะครับ ถ้ามันมีเส้นหักมากเกินไปหน่อยเราก็ ปรับปรับให้มันแล smooth smooth นะครับ โอเค คราวนี้ก็เสร็จทั้งตัวแล้ว คราวหน้าจะได้มาตกแต่งอาจจะเป็นเส้นผมหรือเสื้อผ้า อ่ะ โอเค